สวัสดีครับ สวัสดีชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับ สวัสดีนะครับพี่ๆนะครับ ทางช่อง YouTube นะครับหลายๆท่านนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้นะครับจะเป็น พามาชมนะครับ วันที่ สิบเก้า นะครับ เดือนมกรานะครับ ครับ วันนี้ก็จะเป็นของวันที่ สิบเก้า นะครับ ผมนะครับร้านนรัญศักดิ์นะครับ ก็จะพามาชมนะครับ power นะครับ power นะครับมือสองนะครับอ่าแต่สภาพนะครับอย่างกับมือหนึ่งนะครับ อย่างกับมือหนึ่งนะครับ ลูกค้านะครับ อย่างกับมือหนึ่งนะครับวันนี้ก็จะพามาชมนะครับ power TAF นะครับ power TAF อ่า TAF นะครับ Mega นะครับ Mega นะครับ G นะครับหนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับ หนึ่งศูนย์ศูนย์สี่นะครับสี่ channel นะครับเป็นมือสองนะครับ ราคาก็นะครับ เขาซื้อมากับผมนะครับ ลูกค้าซื้อไปกับผมนะครับ สี่หมื่นสามพัน บาทนะครับ ลูกค้าลูกค้าซื้อไปกับผม สี่หมื่นสามพัน บาทนะครับ เดือนเดือนนะครับ เดือนปีเครื่องนะครับ ปีก่อนนะครับ วัน เดือนพฤศจิกายนนะครับนี่ครับวันที่สิบเจ็ดนะครับ เดือนพฤศจิกายนนะครับ หมดประกันก็ ปีนี้นะครับ วันที่สิบเจ็ดนะครับ เกือบสิ้นปีนะครับนี่ครับเขาซื้อมาเมื่อหนึ่งนะครับ ก็ประมาณเครื่องก็ประมาณสองเดือนนะครับ เครื่องนี้นะครับ ไม่เกินไม่ถึงสองเดือนนะครับ ผลิตนะครับ แล้วก็มาขายให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับสี่ channel นะครับ ตัวนี้กล่องครบนะครับนี่ครับให้ดูสภาพนะครับกล่องครบคู่มือครบอย่างกับมือหนึ่งนะครับ สภาพ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างกับมือหนึ่งนะครับ แต่ราคานะครับ แต่ราคานะครับจะเป็นมือสองนะครับนี่ครับ ใครที่กำลังมองหานะครับนี่ครับ มือหนึ่งนะครับจะอยู่ที่ สี่หมื่นสามพัน นะครับ ตัวนี้นะครับกล่องครบคู่มือครบนะครับ สภาพอย่างกับมือหนึ่งนะครับลดต้นทุนไปประมาณ สองพันห้าร้อย นะครับ ผมขายในราคาอยู่ที่ สี่หมื่นห้าร้อย บาทนะครับ เป็นตัว เมกาเทคนะครับ ขออภัยนะครับเมกานะครับสี่ channel นะครับ เป็นตัวสี่ channel นะครับ ตัวนี้นะครับจะสามารถขับ สิบสอง ได้ channel ละสามดอกนะครับ สิบแปด channel ละสองดอกนะครับ ตัวนี้นะครับขับกลางแหลมได้นะครับ เสียงดีนะครับของ TAF นะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่นะครับราคาอยู่ที่ สี่หมื่นห้าร้อย บาทนะครับมือหนึ่งจะอยู่ที่ สี่หมื่นสามพัน นะครับ เป็นไงครับทำไมราคามันสูงนะครับ ลูกค้าอย่างเฮ้ยทำไมมือหนึ่งกับมือสองมันใกล้เคียงกันนะครับ เพราะลูกค้านะครับซื้อไปกับผม นะครับ ลูกค้าซื้อไปกับผมเขาจำเป็นต้องขายนะครับ ผมก็เลยว่าขับเครื่องมันแค่ประมาณสองเดือนเองนะครับ ราคามันก็ประหยัดต้นทุนกับมือหนึ่ง สองพันห้าร้อย นะครับ อ่าประหยัดต้นทุนไป สองพันห้าร้อย นะครับ เผื่อลูกค้าท่านไหนที่อ่าอยากประหยัดงบนะครับ แต่สภาพ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อย่างกับมือหนึ่งเลยนะครับ ซื้อไปกับผม สี่หมื่นสามพัน นะครับ เขากลับมาขายให้ หมื่นสี่หมื่นห้าร้อย บาทนะครับ ขายในราคาอยู่ที่ สี่หมื่นห้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้นะครับสเปคนะครับ เปิดนะครับของคนไทยนะครับ TAF นะครับ รับประกันหนึ่งปีนะครับ ประกันหมดปี เดือนนะครับพฤศจิกานะครับ จะใกล้สิ้นเดือนนะครับนี่ครับ สี่ channel นะครับ มีวงจรมีอะไรตัดนะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ นี่ครับคู่มือของการใช้งานของเขานะครับของสเปคนะครับเครื่องนะครับ อ่ามาดูสเปคนะครับแปดโอห์มนะครับที่ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์นะครับต่อ channel นะครับแปดโอห์มนะครับ แปดโอห์มนะครับ ต่อ channel นะครับวัตต์ อาร์ เอส นะครับสี่โอห์มจะอยู่ที่ สามพันห้าร้อย นะครับต่อ channel นะครับ สองจุดเจ็ด นะครับอยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะครับ อาร์ เอ็ม เอส นะครับ อ่านะครับสองโอห์มไม่แนะนำนะครับได้แค่สุดแค่ข้างละสามนะครับสุดได้แค่ข้างละสามนะครับอ่าสุดได้แค่ข้างละสามนะครับ channel ละสามดอกนะครับนี่ครับสี่ channel คู่มือครบนะครับใครที่กำลังมองหารีบเลยนะครับใครที่กำลังจะซื้อมือหนึ่งนะครับจัดตัวนี้เลยนะครับประหยัดต้นทุนไป สองพันห้าร้อย นะครับ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับกล่องครบคู่มือครบนะครับทุกอย่างเลยนะครับนี่ครับอย่ากลับมือหนึ่งนะครับใครที่กำลังมองหาก็โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับมีตัวไหนที่ไม่ได้ใช้งานนะครับสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า นะครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า นะครับเดี๋ยวมาดูข้างในกันนะครับ นะครับสภาพนะครับนี่ครับสภาพตัวเครื่องนะครับใครที่ กำลังมองหานะครับ สี่คูณ สี่คูณสี่ได้สบายนะครับทาบตัวนี้นะครับสภาพ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับยังกับมือหนึ่งนะครับใครที่กำลังมองหานะครับอยู่ที่นะครับ อยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับนะครับสี่ channel นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับประกันนะครับ ประกันเหลือประมาณนะครับ สิบเดือนนะครับประกันนะครับซื้อไปกับผมเนี่ยนะครับ นี่ครับสี่ channel นะครับใครที่กำลังมองหาก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้า นะครับอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับเสียงดังนิดนึงนะครับเดี๋ยวมาลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับเดี๋ยวผมอ่า เสียบนะครับปลั๊กให้นะครับมาดู หน้าตากันตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเบรกเกอร์ข้างหลังอีกนะครับนี่ครับ ของใหม่ก็มีนะครับ สี่หมื่นสามพัน นะครับลูกค้าตัวนี้จะเป็นปุ่มลายนะครับลูกค้านะครับ ปุ่มลายก็คือหนึ่งกับสองนะครับสามกับสี่นะครับลายกันได้นะครับนี่ครับ ใครที่กำลังมองหาก็โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้านะครับ เข้ามาสอบถามได้เลยนะครับนี่ครับเครื่องกำลังออนนะครับแป๊บหนึ่งนะครับเนี่ย สภาพสวยนะครับใช้งานปกตินะครับใช้งานปกตินะครับ อ่านะครับเดี๋ยวมาลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับหน้าตาสวยนะครับ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสภาพนะครับ สี่หมื่น กับอีกห้าร้อยบาทนะครับนะครับมือหนึ่งนะครับ ซื้อไปกับผมนะครับเดี๋ยวมาลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับลองฟังน้ำเสียง channel ละสองดอกนะครับ channel ละสองดอกนะครับเดี๋ยวลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ อ่าเดี๋ยวมาลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับคร่าวๆกันดูนะครับว่าเป็นไงบ้างนะครับเดี๋ยวลองฟังน้ำเสียงกันดู อ่าลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับหนึ่งกับสองนะครับ หนึ่งกับสองขับกลางแหลมนะครับสามกับสี่ขับเบสนะครับเดี๋ยวลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับ โอ้ย นะครับเดี๋ยวนะครับลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับหนึ่งกับสองขับกลางแหลมนะครับสามกับสี่ขับเบียดนะครับเดี๋ยวลองฟังน้ำเสียงกันดูนะครับคร่าวๆนะครับ นี่ครับชัดเจนนะครับเม็ดเดียวนะครับอันนี้เบสนะครับ เม็ดเดียวนะครับ แรงนะครับสัญญาณนะครับ กำลังวัตต์ที่สี่โอห์มอยู่ที่ สามพันห้าร้อย นะครับต่อ channel นะครับนะครับ นะครับ ครับ ครับ ครับสติ๊กเกอร์ไม่ขาดนะครับเนี่ยครับ เสียงดีนะครับเนี่ยครับ เม็ดเดียวนะครับ ครับขับเบียดได้ขับกลางได้นะครับ โอ้เสียงดีนะครับ ครับอันนี้เบสนะครับ อันนี้กลางแหลมนะครับ ครับ เสียงดีนะครับนะครับ นะครับ นะครับ สี่หมื่นห้าร้อยบาทนะครับนะครับ ชัดเจนนะครับเสียงนะครับไม่ต้องนะครับพูดถึงเลยนะครับกำลังนะครับสี่โอห์มอยู่ที่ สามพันห้าร้อย นะครับ สองจุดหกหก นะครับจะอยู่ที่ สองจุดเจ็ด นะครับจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะครับตัวนี้นะครับสเปคได้ข้างละสามนะครับ ครับ สี่หมื่นนะครับห้าร้อยบาทนะครับสภาพ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับกล่องครบคู่มือครบนะครับประกันเหลืออยู่สิบเดือนนะครับสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับแล้วก็สามารถนะครับแลกตีเทิร์นได้นะครับอยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นสินค้ามือสองนะครับสภาพ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับยัง <laughs> แทบไม่โดนไฟถึงสิบครั้งนะครับเปิดแค่ปีใหม่นะครับแค่นั้นเองนะครับเปิดแค่ปีใหม่นะครับเดี๋ยวนะครับมีตัวไหนก็เดี๋ยวพามาชมอีกรอบนะครับไว้กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับที่ร้านนรัญศักดิ์ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม เก้า แปด เก้า สี่ ห้านะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ